ในที่ทำงานความสัมพันธ์กับเจ้านาย เป็นสิ่งสำคัญที่ส่งผลต่อผลงานของเรา การสังเกตสัญญาณเล็กๆน้อยๆจากเจ้านาย สามารถช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์และปรับตัวได้ทันเวลา คลิปนี้ช่อง Money Big Matter จะพาคุณไปรู้จักกับสัญญาณ ที่อาจบ่งบอกว่า เจ้านายกำลังรู้สึกไม่ดีกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรม การสื่อสาร หรือการมอบหมายงาน สัญญาณเหล่านี้มักซ่อนอยู่ในรายละเอียดที่เราอาจมองข้าม การทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้ จะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสม และอาจนำไปสู่การปรับปรุงความสัมพันธ์ในที่ทำงานให้ดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานใหม่ หรือมีประสบการณ์มานาน การจับตาดูสัญญาณเหล่านี้ จะช่วยให้คุณก้าวผ่านความไม่แน่นอน และรักษาบรรยากาศการทำงานให้เป็นไปในทางบวก ฟังคลิปนี้ต่อ เพื่อค้นพบว่ามีอะไรบ้างที่อาจกำลังบอกใบ้ว่า เจ้านายของคุณกำลังรู้สึกอย่างไร เจ้านายบอกตรงๆว่าผลงานคุณไม่ดี หากบอสของคุณเริ่มพูดตรงๆ ว่าผลงานของคุณไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง หรือให้คะแนนผลการปฏิบัติงานในระดับต่ำ นี่อาจเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด การได้รับคำวิจารณ์ที่ตรงไปตรงมา อย่างนี้มักแสดงถึงความไม่พอใจในสิ่งที่คุณทำ บางครั้งอาจมีการเปรียบเทียบกับคนอื่นในทีม หรือมีการชี้ให้เห็นข้อผิดพลาดซ้ำๆ ซึ่งอาจทำให้รู้สึกกดดัน การถูกประเมินในแง่ลบ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อไม่ได้มีการอธิบายที่ชัดเจน อาจบ่งบอกว่า เจ้านายกำลังมองหาการเปลี่ยนแปลงจากคุณ สิ่งสำคัญคือ ต้องรับฟังและพยายามทำความเข้าใจว่า หัวหน้างานคาดหวังอะไรเพิ่มเติม เพื่อหาทางปรับปรุงสถานการณ์ให้ดีขึ้น ไม่มีคำแนะนำหรือได้แต่คำวิจารณ์ เมื่อบอสของคุณหยุดให้คำแนะนำเกี่ยวกับงาน หรือให้คำวิจารณ์ที่เน้นด้านลบอย่างเดียว โดยเฉพาะในที่สาธารณะ นี่อาจเป็นสัญญาณที่ไม่ดี การขาดคำแนะนำที่สร้างสรรค์ทำให้คุณรู้สึกเหมือนถูกทิ้งให้แก้ปัญหาด้วยตัวเอง บางครั้ง หัวหน้าของคุณอาจเลือกที่จะชี้ข้อผิดพลาดต่อหน้าคนอื่น ซึ่งอาจสร้างความรู้สึกอึดอัดใจ การได้รับคำวิจารณ์ที่รุนแรง หรือไม่มีคำชี้แนะทางออก อาจบ่งบอกว่าเจ้านายไม่เห็นคุณค่าในความพยายามของคุณ เจ้านายเข้ามาควบคุมงานทุกขั้นตอน หากบอสของคุณเริ่มเข้ามาตรวจงานของคุณก่อนถึงกำหนด หรือคอยกำกับทุกรายละเอียดอย่างใกล้ชิด นี่อาจแสดงถึงความไม่ไว้วางใจในตัวคุณ การควบคุมงานอย่างละเอียดยิบ มักเกิดจากความรู้สึกว่า หัวหน้างานกำลังไม่มั่นใจในผลงานที่คุณส่งมอบ บางครั้งอาจมีการขอแก้ไข เล็กๆ น้อยๆ ที่ดูเหมือนไม่จำเป็น หรือมีการตรวจสอบซ้ำหลายรอบ สิ่งนี้สามารถทำให้รู้สึกเหมือนถูกจับตามองตลอดเวลา ซึ่งอาจลดความมั่นใจในการทำงานลง การที่บอสของคุณลงมือจัดการงานบางส่วนเอง อาจเป็นเพราะเชื่อว่าคุณไม่สามารถทำได้ตามมาตรฐานที่ต้องการได้ งานสำคัญถูกโยกไปให้คนอื่น เมื่อบอสของคุณเริ่มมอบหมายงานสำคัญที่เคยเป็นของคุณให้คนอื่น หรือมอบงานที่ไม่มีใครอยากทำมาให้คุณ นี่อาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความไม่พอใจ การถูกถอนออกจากโปรเจกต์ใหญ่ๆ โดยไม่มีคำอธิบายชัดเจน มักทำให้รู้สึกเหมือนถูกมองข้าม บางครั้งเจ้านายอาจเลือกให้คุณทำหน้าที่ที่ดูด้อยความสำคัญ ซึ่งอาจสร้างความรู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมอีกต่อไป การเปลี่ยนแปลงลักษณะนี้มักสะท้อนถึงความรู้สึกของเจ้านาย ที่อาจมองว่าคุณไม่เหมาะกับงานที่มีความรับผิดชอบสูง คุณถูกตัดออกจากวงสนทนา หากคุณเริ่มรู้สึกว่าถูกตัดออกจากประชุมสำคัญ หรือไม่ได้รับข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับงาน นี่อาจเป็นสัญญาณที่ไม่ดี การไม่ถูกเชิญเข้าร่วมการตัดสินใจ หรือไม่มีการพูดถึงชื่อคุณในบริบทของงาน อาจแสดงว่าบอสของคุณกำลังลดบทบาทของตัวคุณลง บางครั้งคุณอาจรู้สึกเหมือนถูกมองข้ามในที่ทำงาน โดยเฉพาะ เมื่อคนอื่นได้รับข้อมูลที่คุณไม่เคยรู้ การถูกแยกออกจากวงสนทนาเหล่านี้ มักทำให้รู้สึกเหมือนไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีม ซึ่งอาจบ่งบอกว่า เจ้านายไม่ให้ความสำคัญกับคุณเหมือนแต่ก่อน เจ้านายดูเย็นชาและห่างเหิน เมื่อบอสของคุณเริ่มแสดงท่าทีเย็นชา เช่น ไม่สบตา ไม่ยิ้ม หรือไม่ทักทายคุณเหมือนเคย นี่อาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความรู้สึกไม่ดี การเปลี่ยนแปลงในภาษากาย มักเป็นสิ่งที่สังเกตได้ง่าย เช่น การที่เจ้านายหันหน้าหนีเมื่อคุณเข้าใกล้ หรือดูเหมือนไม่สนใจเมื่อคุณพูดด้วย บางครั้งอาจมีการเพิกเฉยเมื่อคุณอยู่ในห้อง ซึ่งอาจทำให้รู้สึกอึดอัดใจ ท่าทีเหล่านี้มักเกิดจากความรู้สึกที่เจ้านายอาจไม่สบายใจกับคุณ ซึ่งอาจสะท้อนถึงความไม่พอใจในผลงานหรือพฤติกรรมของคุณ การสื่อสารเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด หากบอสของคุณลดการพูดคุยแบบเป็นกันเอง หรือเปลี่ยนมาใช้การสื่อสารที่เป็นทางการ เช่น ส่งอีเมลแทนการคุยหน้าโต๊ะ นี่อาจบ่งบอกถึงความห่างเหิน การที่มีการนัดประชุมตัวต่อตัวน้อยลง หรือบอสของคุณดูเหมือนยุ่งเกินกว่าจะให้เวลาคุณ อาจแสดงถึงความไม่สนใจในตัวคุณ บางครั้ง เจ้านายอาจตอบคำถามสั้นๆ หรือดูเหมือนไม่อยากต่อบทสนทนา การเปลี่ยนแปลงลักษณะนี้มักทำให้รู้สึกเหมือนมีกำแพงกั้นระหว่างคุณกับเจ้านาย ซึ่งอาจเป็นสัญญาณว่าเจ้านายกำลังรู้สึกไม่ดีกับคุณ ความก้าวหน้าของคุณถูกปิดกั้น เมื่อคุณรู้สึกว่าไม่มีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงาน เช่น ไม่ได้รับการขึ้นเงินเดือน หรือโอกาสที่คุณขอถูกมอบให้คนอื่น นี่อาจเป็นสัญญาณที่ชัดเจน การที่บอสของคุณไม่สนับสนุนให้คุณพัฒนาตัวเอง หรือมองข้ามความพยายามในการขอรับผิดชอบเพิ่ม อาจแสดงถึงความรู้สึกที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ บางครั้งคุณอาจรู้สึกเหมือนถูกขัดขวางไม่ให้ก้าวหน้า ซึ่งอาจสร้างความรู้สึกท้อใจ การขาดโอกาสเหล่านี้ มักบ่งบอกว่า เจ้านายอาจไม่มองคุณเป็นคนสำคัญในทีมอีกต่อไป เจ้านายดูเหมือนไม่สนใจคุณ หากบอสของคุณเริ่มแสดงท่าทีว่าไม่สนใจว่าคุณจะอยู่หรือไปจากทีม นี่อาจเป็นสัญญาณที่น่ากังวล การที่บอสของคุณไม่ถามถึงความรู้สึกหรือความคิดเห็นของคุณ หรือดูเหมือนไม่ใส่ใจ เมื่อคุณพูดถึงปัญหาอาจแสดงถึงความรู้สึกเฉยเมย บางครั้งเจ้านายอาจมีท่าทีที่ทำให้รู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นส่วนสำคัญของทีม ซึ่งอาจทำให้รู้สึกเหมือนถูกมองข้าม การขาดความสนใจในตัวคุณมักเป็นสัญญาณว่าเจ้านายอาจไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำอีกต่อไป รู้สึกไม่ดีในใจเมื่ออยู่กับเจ้านาย บางครั้งคุณอาจมีความรู้สึกในใจว่าบอสของคุณกำลังไม่พอใจแม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจน ความรู้สึกไม่สบายใจเมื่อต้องคุยกับเจ้านายหรือความกังวล เมื่อต้องพูดคุยเรื่องงานอาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงปัญหา การที่บอสของคุณดูเหมือนให้ความสนใจคุณน้อยลง หรือมีท่าทีที่ทำให้รู้สึกไม่เป็นมิตร อาจทำให้เกิดความรู้สึกนี้ขึ้นมา ความรู้สึกในใจมักเป็นสิ่งที่เกิดจากสัญญาเล็กๆน้อยๆที่สะสมกัน ซึ่งอาจบ่งบอกว่าเจ้านายกำลังรู้สึกไม่ดีกับคุณจริงๆ เจ้านายมักวิจารณ์และไม่เห็นด้วยบ่อยครั้ง หากบอสของคุณเริ่มวิจารณ์งานของคุณอย่างต่อเนื่อง หรือแสดงความไม่เห็นด้วยกับความคิดของคุณบ่อยครั้ง อาจเป็นสัญญาณที่ไม่ดี การที่เจ้านายชี้ข้อบกพร่องในทุกโอกาส หรือปฏิเสธข้อเสนอของคุณ โดยไม่ให้เหตุผลชัดเจน สามารถทำให้รู้สึกเหมือนถูกกดดัน บางครั้งอาจมีการพูดในลักษณะที่ดูเหมือนตั้งใจขัดแย้ง ซึ่งอาจลดความมั่นใจในการทำงานลง สิ่งนี้มักเกิดจากความรู้สึกว่า เจ้านายไม่พอใจในผลงาน หรือแนวทางการทำงานของคุณ การสังเกตว่าการวิจารณ์นั้นเกิดขึ้นเฉพาะกับคุณหรือทุกคนในทีม จะช่วยให้เข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้น คำติชมมักมีคำว่าแต่ เมื่อบอสของคุณให้คำติชมที่ดูเหมือนจะชม แต่ตามด้วยคำว่า แต่ และชี้ข้อบกพร่อง นี่อาจแสดงถึงความไม่พอใจ เช่นการบอกว่า งานนี้ดี แต่ควรเร็วกว่านี้ หรือไอเดียไม่เลว แต่ยังไม่เหมาะ คำพูดลักษณะนี้มักทำให้รู้สึกว่า ความพยายามของคุณไม่เคยดีพอ การที่เจ้านายเน้นข้อเสียมากกว่าข้อดี ใช้คำว่า แต่ อยู่บ่อยๆ ในคำติชม อาจบ่งบอกว่า เจ้านายกำลังมองหาข้อผิดพลาดมากกว่าชื่นชมผลงานของคุณ การสังเกตสัญญาณจากบอสของคุณ เป็นทักษะที่ช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์ในที่ทำงานได้ดีขึ้น สัญญาณต่างๆ ที่นำเสนอในคลิปนี้ เป็นเครื่องมือให้คุณจับตาดูความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นท่าที การสื่อสาร หรือการมอบหมายงาน สิ่งเหล่านี้ช่วยให้คุณรับรู้ถึงความรู้สึกของเจ้านายที่มีต่อคุณ การตระหนักถึงสัญญาณเหล่านี้ ไม่ใช่เพื่อให้รู้สึกกังวล แต่เพื่อให้คุณมีโอกาสปรับตัว และสื่อสารอย่างเปิดใจ การพูดคุยกับเจ้านาย อย่างตรงไปตรงมา หรือขอคำแนะนำ อาจช่วยคลายความไม่แน่นอนได้ สุดท้าย ความสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงาน ต้องอาศัยความเข้าใจและการปรับตัวจากทั้งสองฝ่าย การใช้สัญญาณเหล่านี้เป็นแนวทางจะช่วยให้คุณสร้างบรรยากาศการทำงานที่เป็นบวกและเติบโตในสายอาชีพได้อย่างมั่นใจ
ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Money Big Matter เพื่อเป็นกำลังใจในการทำเนื้อหาในตอนต่อไป